ลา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 ที่พี่เดินเข้าไปทักเพราะน้องไม่น่ารักชิมิชิมิ กินแล้วไม่ทิ้งขยะพี่เลยติ๊กนะชิมิชิมิ มานั่งตามจุดพี่พี่ทิ้งขยะถูกที่เด็กดีเด็กดี ขยะมันตกขยะมันตกเก็บสิเก็บสิเก็บสิเราไม่เดินทับปาทานนางทานนะคะคนดีของใจเรื่องไรคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ พี่พี่ก็พร้อมตอบนะ ถ้าน้องมีความของใจให้ไวให้ไวพี่จะได้ช่วยกันพัฒนา ลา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  ลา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 เราไม่เดินรับประทานนางทานนะคะคนดีของใจเรื่องใดคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ พี่พี่ก็พร้อมตอบนะ ถ้าน้องมีความของใจให้ไวให้ไวพี่จะได้ช่วยกันพัฒนา ลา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  ลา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  ขอบคุณค่ะ